และในลำดับต่อจากนี้ไป ขอกราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรแก่สาธุชนทุกท่านเป็นลำดับต่อไป กราบอาราธนาครับ
ตั้งใจรับพรกันนะ หลับตาเบาๆ ตามระลึกนึกถึงบุญกุศล ที่เราได้ตั้งใจสั่งสมมา จนถึงวันนี้ อนุสรณ์สถาน บางปลา เราตักบาตร อนุสรณ์สถาน สถานที่นี้เป็นสถานที่สุดท้าย สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ประกาศคุณ พระเดชพระคุณหลวงปู่ เป็นสถานที่ประกาศคุณของวิชาธรรมกายเป็นครั้งแรก เมื่อร้อยสามปีที่แล้ว ณ วัดโบสถ์บน คืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารได้บรรลุวิชาธรรมกาย ท่านได้เล่าให้ฟังและมีบันทึกต่อมาว่า เมื่อท่านบรรลุวิชาธรรมกายแล้ว ท่านก็เจริญสมาธิต่อเนื่อง วัดบางปลา ได้เกิดขึ้นในสมาธิของท่าน ท่านก็ เห็นว่าตัวเองมานั่งอยู่ที่วัดบางปลา ท่านรู้ทันทีว่าสถานที่นี้ เป็นสถานที่ที่ท่าน มาสอนธรรมะแล้วจะต้องมีผู้บรรลุตาม เมื่อออกพรรษารับกฐินแล้ว ท่านก็เดินทางมาที่วัดบางปลาแห่งนี้ มาสอนสมาธิอยู่ประมาณสี่เดือน ก็มีผู้บรรลุธรรมตามทั้งที่เป็นพระภิกษุและฆราวาส จึงกล่าวว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประกาศประกาศคุณ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพราะเมื่อท่านบรรลุธรรมที่วัดโบสถ์บนนั้น เป็นการรู้การเห็นเฉพาะตน ยังไม่มีใครรู้ตาม ยังไม่มีใครเห็นตาม วิชาธรรมกายที่ได้เข้าถึง ก็เป็นการรู้เฉพาะตน แต่ที่วัดบางปลา ที่ท่านมาสอนธรรมะอยู่ มีผู้บรรลุตามท่านได้ มีผู้เห็นตามท่านได้ นั่นก็เป็นประจักษ์พยานว่า ธรรมะที่ท่านบรรลุ นั้นท่านบรรลุจริง และวิชาธรรมกายนั้น มีอยู่จริง เพราะไม่ใช่ว่าท่านบรรลุเฉพาะตน แต่มีบุคคลอื่นสามารถทำได้ บรรลุธรรมได้ สถานที่นี้จึงเป็นสถานที่ประกาศคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วย ประกาศคุณของวิชาธรรมกายด้วย ซึ่งเป็นประการประกาศคุณครั้งแรก เพราะท่านสอนธรรมะที่นี่และมีผู้บรรลุตามเป็นครั้งแรก นั่นก็หมายความว่าในอนาคตต่อไป เมื่อชาวโลกทั้งหลาย ผู้มีบุญทั้งหลาย เดินทางมาถึงที่นี้ สถานที่นี้คือสถานที่สร้างแรงบันดาลใจสูงสุด ที่จะทำให้คนทั่วไปนั้น รู้ว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมได้ เพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ บุคคลที่ได้เรียนธรรมะจากหลวงปู่ บรรลุธรรมได้ ทั้งที่เป็นบรรพชิตและทั้งเป็นฆราวาส ซึ่งในอนาคต จะเกิดแรงบันดาลใจอย่างสูงสุดของผู้ที่มาที่นี่ ก็เกิดจากที่พวกเราทั้งหลาย ได้มาช่วยสถาปนา ได้มาช่วย สร้างประเพณี อันดีงาม ให้สืบทอด วิชาธรรมกายไปสู่อนุชนในภายหลัง คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในมหากุศลที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจ